พาทว่าข่าวันนี้ตรวจหวยหวยหาหน่อยประจำงวดวันที่21พฤศจิกายน2563ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ Bob บบี้ช n แนลมี2ช่องทางการติดตามรับชม b ๊อบบี้ชาแนล t u b e b บ b อบ Channel Fan Page ครับ